สวัสดีครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายในเรื่องของการทำให้ไงให้กระดูกเราแข็งแรงขึ้นมีความแข็งแรงของมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็จริงๆแล้วในเรื่องของตัวกระดูกนะครับหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเราทานอาหารดีอยู่แล้วมีอาหารเสริมอะไรต่างๆมันน่าที่จะช่วยได้นะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วเชื่อไหมครับว่าในเรื่องของการออกกำลังกายสามารถที่จะทำให้กระดูกเราแข็งแรงขึ้นได้มีมวลกระดูกที่เพิ่มเติมขึ้นมากขึ้นได้นะครับด้วยการที่เรามาออกกำลังกายนะครับให้มีเรื่องของแรงต้านหรือว่ามีการลงน้ำหนักที่น้ำหนักตัวหรือว่าตัวกระดูกนะครับตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นได้นะครับวันนี้นะครับผมอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ชลชัย อานามนาถนะครับก็จะมีท่านะครับที่มาบริหารในเรื่องของการพัฒนาหรือว่าสร้างมวลกระดูกให้เพิ่มมากขึ้นครับว่าแล้วมาติดตามกันเลยครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับท่าบริหารสำหรับป้องกันกระดูกบางนะครับหรือว่าท่านใดที่มีเรื่องของกระดูกบางอยู่แล้วนะครับ ท่าแรกเลยครับนะครับยกแขนขึ้นนะครับศอกวางนะครับหลังจากนั้นนะครับเหมือนกับเราบีบสะบักแล้วก็พยายามดันศอกไปข้างหลังครับนะครับสลับกับการดึงกลับมานะครับลองดูครับนะครับดันศอกบีบสะบัก ดึงกลับมาดีครับดันศอกบีบสะบัก นะครับดึงกลับมา ใช่ครับเวลาที่เราดันศอกบีบสะบักนะครับพยายามหายใจออกนะครับ กลับมาหายใจเข้าครับ ดันศอก ดึงสะบัก กลับมาใช่แล้ว ขอสักสองเที่ยว นะครับอีกเที่ยวหนึ่งครับมา นั่นละเอาละครับท่าต่อไปครับเราจะลุกขึ้นยืนนะครับ ครับเรื่องเป็นการยืนย่อนะครับไล่ยืนย่อนะครับอาจจะจับที่เก้าอี้นะครับหรือประคองที่ข้างหลังเลยนะครับย่อลงนะครับเวลาย่อนะครับก็ให้เข่าไม่เกินปลายเท้านะครับ ได้นะครับย่อลงเข่าไม่เกินปลายเท้าเหยียดยืดขึ้น ครับย่อลงนะครับเข่าไม่เกินปลายเท้าเหยียดยืดขึ้น นะครับย่อลงเข่าไม่เกินปลายเท้าเหยียดยืดขึ้นนะครับตัวตรงๆหลังตรงครับไม่ต้องย่อมากนะครับย่อเท่าที่เราย่อได้นะครับเหยียดยืดเวลาย่อนะครับสังเกตนะครับพยายามให้ศีรษะหลังสะโพกนะครับเป็นเส้นตรงนะครับย่อประคอง นะครับดีครับขอสักสองเที่ยวครับ เที่ยวหนึ่ง เอาละนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเหมือนกับย่อครับแต่เราจะเหมือนย่อด้วยขาข้างเดียวนะครับให้ทรงตัวนะครับย่อไปเท่าที่เราย่อได้ครับขาที่เรายกขึ้นนะครับให้เหมือนกับจะเหยียดส้นเท้าไปแตะพื้นข้างหน้านะครับกลับขึ้นมาครับ มือประคองนะครับ ย่อเท่าที่เราย่อได้ครับกลับขึ้นมา ดีครับ ย่อที่เราย่อได้ครับกลับขึ้นมา ใช่ส้นเท้านะครับขาที่ยกพยายามเหยียดยืดไปข้างหน้า อีกสักครั้งหนึ่งครับ นั่นละนะครับสลับข้าง นะครับเหมือนกันครับมือประคองนะครับเท้ายืนนะครับ เท้าเหยียดย่อครับมือประคองไว้ กลับขึ้นนะครับ ย่อ นะครับเวลาย่อครับหายใจเข้าลึกๆครับ ขึ้นหายใจออกนะครับย่อเท่าที่ได้ครับ นะครับมือประคองไว้ นะครับขออีกสักเที่ยวหนึ่ง นั่นละ เอาละท่าต่อไปครับ นะครับเราหากำแพงนิดนึงครับมือวางนะครับให้อยู่ประมาณช่วงของหัวไหล่นะครับ กว้างประมาณช่วงไหล่ครับเท้านะครับแยกกว้างประมาณสะโพกครับ เอนตัวโน้มตัวนะครับแขนเหยียดยืดนะครับแล้วก็เหมือนเราผลักกำแพงครับเอาแรงผลักกำแพง นะครับค้างไว้ครับ ดีครับมองไปที่กำแพงหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆนะครับมือดันกำแพงไว้เหมือนเราจะผลักกำแพงให้ล้มไปเลยนะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆครับ เท้านะครับวางให้เต็มเท้า หายใจเข้าลึกๆนะครับสลับหายใจออกยาวๆดีครับขออีกสัก2เที่ยวนะครับดันค้างไว้อยู่ไม่กั้นหายใจนะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆนะครับเที่ยวสุดท้ายครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับสลับหายใจออกยาวๆเอาละนะครับท่าต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเรามาต่อในเรื่องของท่าบริหารที่พื้นเลยนะครับเริ่มจากท่าแรกครับ นะครับนอนลงนะครับ ให้มือประคองนะครับมือสองข้างครับวางที่พื้นศอกให้ชิดพื้นนะครับหลังจากนั้นนะครับออกแรงนะครับพยายามบีบสะบักพร้อมกับบีบศอกเหมือนจะบีบศอกเข้ามาหากันนะครับ โอเคครับลดศอกลงนะครับลองใหม่ครับนะครับบีบสะบักดึงศอกเข้าหากัน นะครับลดศอกลงนะครับเราอาจจะก้มหน้านะครับให้ชิดพื้นได้เลยนะครับ บีบสะบัก ยกศอกขึ้นนะครับเวลาที่ขึ้นนะครับพยายามเน้นที่บีบสะบักกับยกศอกนะครับไม่ต้องให้ยกข้อมือนะครับพยายามให้ศอกสูงนะครับดึงบีบเข้ามานะครับ ดีครับช้าๆครับศอกสูงบีบสะบัก อีกสักเที่ยวหนึ่งครับช้าๆหายใจออกยกศอกบีบศอกสูงนะครับบีบสะบัก ดีครับ ลดมือ หลังจากนั้นครับเลื่อนมือนะครับมาประมาณช่วงไหล่ครับนะครับดันตัวขึ้นอาจจะใช้เข่าช่วยนะครับประคองตัวนะครับท่านใดที่ไม่แน่ใจในแรงของตัวเองนะครับอาจจะขยับเข่าให้เข้ามาใกล้ตัวนิดนึงนะครับเท้าวางที่พื้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆงอศอกนะครับลดตัวลงเท่าที่ได้ครับศอกกลางออกด้านข้างเล็กน้อยนะครับขึ้นนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ขยับเข่าเข้ามานะครับค่อยๆลงนะครับเท่าที่ได้หลังเหยียดยืดนะครับ อกลงให้อยู่ระหว่างมือนะครับลงเท่าที่ลงได้ครับศอกกลางออกด้านข้างนิดนึงนะครับ ช้าๆครับลง นะครับดันขึ้นหายใจออก ส่วนท่านไหนที่ได้นะครับก็ขยับเข่าออกไปนะครับ ลง เข้าหายใจออกนะครับสลับกันนะครับลง นะครับเข้าหายใจออก ดีครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เข้าหายใจออก เอาละนะครับท่าต่อไปครับ นะครับพลิกตัวนะครับทิ้งตัวลงนอนนะครับ ชันเข่าขึ้นครับ โอเคครับมือสองข้างครับ วางที่ด้านนอกข้างสะโพกนะครับหลังจากนั้นครับค่อยๆออกแรงนะครับที่สะโพกนะครับยกสะโพกขึ้นเท่าที่เรายกได้นะครับยกขึ้นนะครับเหยียดยืดนะครับพยายามให้เข่าสะโพกนะครับอยู่แนวเดียวกันนะครับลดลงนะครับช้าๆลองใหม่ครับขึ้นนะครับ ออกแรงที่สะโพกครับเหยียดยืดขึ้นนะครับเหมือนค่อยๆเหมือนมีอะไรที่ดึงสะโพกเราขึ้นมา ลงดีครับช้าๆครับ ค่อยๆขึ้นครับ หายใจออกขึ้น นะครับ ลงนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับขึ้น ลงนะครับ คราวนี้เราจะทำสลับนะครับซ้ายขวาก็จะคล้ายกันนะครับแต่เราเพิ่มมาครับมีเหมือนเรา ขัดสมาธินะครับไขว่ห้างนะครับ ยกขึ้นนะครับเหมือนเดิมนะครับเหยียดยืดนะครับ ลงช้าๆครับ ดีครับลองใหม่ครับ ขึ้น ลงนะครับ ช้าๆนะครับขึ้นเท่าที่ได้นะครับขึ้นเท่าที่ได้ขึ้น นะครับ ลงอีกสักครั้งหนึ่งครับ หายใจออก ยกขึ้น ลงนะครับ เอาละครับเราจะสลับเท้านะครับเปลี่ยนข้างนะครับเหมือนเดิมนะครับ ยกสะโพกขึ้นออกแรงเหยียดยืดนะครับขึ้นให้มากๆนิดนึง นะครับลง ดีครับ ขึ้น หายใจออก ลงกลับมาหายใจเข้าลึกๆครับ ขึ้น หายใจออก ลงกลับมา เที่ยวเดียวครับขึ้น ลงกลับมา เอาละนะครับพลิกตัววางเท้า นะครับดันตัวขึ้นครับนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของท่าบริหารกระดูกบางนะครับอันนี้ก็เหมาะสมสำหรับในกลุ่มของผู้สูงวัยเลยนะครับเพราะว่าก็จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้นพอสร้างมวลกล้ามเนื้อปุ๊บนะครับกระดูกที่เปราะบางของเราเนี่ยครับมันก็จะมีการ โดนกระตุ้นนะครับทำให้มีมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเราสามารถออกกำลังกายได้ครับในเรื่องของท่าพวกนี้นะครับแต่ทำเท่าที่เราทำได้ครับเพราะเนื่องจากว่าบางท่าเราอาจจะไม่คุ้นเคยหรือบางท่าเนี้ยเราอาจจะห่างเหินมานานแล้วนะครับเราก็ทำเท่าที่ทำได้พอนะครับแต่ทำให้สม่ำเสมอครับและรับรองครับกระดูกของท่านจะหายพรุนหายเปราะบางแน่นอนนะครับ